เป็นไง โดนด่ามาอีกแล้วอะดิ เรื่องเดิม แอปเดิม Help Up <sighs> ดีลงานกับคน300กว่าคนนี่มันไม่ง่ายเลยอะ ไอเราก็เป็นคนประสานงาน มันก็เหนื่อย มันก็ท้อ มันก็อยากเลิกทำแล้วอะ แต่ถ้ามันง่ายอะ พี่แบงค์เขาจะต้อง request ว่าต้องเป็นแกเหรอติ๊ก ฉันว่านะ ถ้าสมมุติว่าเรามองไปข้างหน้าแล้วมันไม่เห็นถึงความสำเร็จเลยอะ ลองมองย้อนกลับไปข้างหลังดูไหม ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนอะ เพราะเอาจริงๆอะ ฉันว่ามันก็ดีขึ้นมากเลยนะ มากแบบมาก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 เลยนะเว้ย
มื้อนี้เรายกคนไข้ลงจากรถ คุณป้าเพิ่นก็เฮ็ดหน้าเหยเลย คือจั่งว่าเพิ่นเจ็บแผลแรงแหม เฮ็ดจั่งใดดีน้อ ยามยกเพิ่นลงจากรถ สิได้บ่เห็นหน้าเจ็บเจ็บจั่งซั้นอีกแหม
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแกจะเลิกขึ้นมาจริงๆอะ แกจะไปบอกพี่ไก่ไอทีว่าไงอะ แกเป็นคนไปชวนเขามาร่วมงานด้วยซ้ำไหนจะพี่ปูอีกอะเขามานั่งเล่าให้แกฟังเป็นชั่วโมงชั่วโมงว่า pain point ของคนไข้มันมีอะไรบ้างเวลาเขาโทรเข้ามาจองคิว นี่ยังไม่รวมพี่จ๋าอีกนะ
วิ วันนี้ฉัน break record คนไข้ใช้เวลารอคิวนานสุดแค่4นาทีกับ6วินาที แก เร็วกว่าเดิมตั้ง23วินาทีอะ23วินาทีเลยนะวิ ใครจะไปอยากอยู่โรงพยาบาลนานๆน่ะ ใช่ไหม รู้อีกทีนะ คนไข้รอคิวนาทีหนึ่งก็ได้ตรวจละ ให้มันรู้ซะบ้าง
งานเป็นไงบ้างเต็มดวง งานเยอะกว่าเดิม รับผิดชอบเยอะกว่าเดิม เรียนเยอะกว่าเดิม อบรมเยอะกว่าเดิม
เพื่อให้อนาคตของนายดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นนุจรีในอดีต นุจรีในปัจจุบัน หรือนุจรีในอนาคต
เราไม่ได้เพียงแค่ให้คนไข้เนี่ยกินอาหารได้ แต่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนไข้กินอาหารได้อย่างมีความสุข
เราอยากเปลี่ยนสีหน้าคนไข้ที่เจ็บปวดให้เป็นรอยยิ้มแหม
ก็อยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าเราสามารถทำให้ผู้ป่วยเป็นอัมพาตสามารถกลับมาสื่อสารได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา
แก ดีที่สุดอะ มันไม่มีหรอกนะเว้ย มันมีแต่ดีขึ้นนะ สู้ๆ
นวัตกรรมที่ดีที่สุดคือคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อสิ่งที่ดีกว่า